จรรยาบรรณธุรกิจสำหรับคู่ค้าหมวดที่ ห้า ความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน โดยแนวทางปฏิบัติมีรายละเอียดดังนี้ คู่ค้าต้องจัดสภาพแวดล้อมในการทำงานให้พนักงานมีความปลอดภัย และมีสุขศาสตร์อุตสาหกรรมที่เป็นไปตามกฎหมายและมาตรฐานความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน รวมถึงจัดให้มีการประกันที่ครอบคลุมการเจ็บป่วยและอาการบาดเจ็บที่เกี่ยวข้องเนื่องจากการทำงาน ตลอดจนจัดทำแนวทางการดำเนินธุรกิจให้เกิดความต่อเนื่องเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินหรือภัยธรรมชาติต่างๆ ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม เช่น อัคคีภัย อุทกภัย แผ่นดินไหว โรคระบาด สถานการณ์ฉุกเฉินระดับชาติ และความไม่แน่นอนทางการเมืองที่ยืดเยื้อ เป็นต้น รวมทั้งเตรียมการรับมือกับเหตุฉุกเฉินหรือภัยธรรมชาติต่างๆ เป็นประจำ เครือเจริญโภคภัณฑ์ให้ความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน จึงได้กำหนดแนวทางปฏิบัติดังกล่าวไว้ในจรรยาบรรณธุรกิจสำหรับคู่ค้า เพื่อให้คู่ค้าได้นำไปปฏิบัติตามอย่างถูกต้อง อันจะส่งผลให้เครือและคู่ค้าดำเนินธุรกิจไปสู่ความยั่งยืนพร้อมๆกัน